ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพมเฟมิลี่ นะคะ วันนี้แพมก็อยู่ที่เถียงนานะคะ กับบรรยากาศยามค่ำอากาศร้อนๆนะคะ วันนี้เนาะแพมก็จะมาเอารำนะคะ ไปให้น้องวัวกันนะคะนี่ อันนี้คือภาชนะ อ่า ภา ภาชนะตักรำของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปตักกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะ แพมก็เลี้ยงวัวอยู่ประมาณสามตัวนะคะ อ่า เนื่องจากราคาวัวมัน มันลงนะคะ มันลดลงเนาะ แพมก็เลยถือโอกาสนะคะ หาซื้อวัวนะคะ สักสองสามตัวนะคะ มาไว้เลี้ยง เพราะว่า เผื่ออนาคตวัวขึ้นนะคะ เราก็เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์วัวนะคะ อันนี้ก็คือรำข้าวนะคะ นี่นะคะ เราก็มีวัวอยู่สามตัวนะคะ เราจะให้ อ่า กินรำนะคะ ตัวละขันนะคะ ตัวละขันยางนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปกติแพมจะไม่ได้ใส่น้ำนะคะ ก็คือจะให้เป็นแบบ อ่า เปล่าๆอย่างนี้เลยนะคะ หรือไม่ก็ผสมใส่ กล้วยสุกนะคะ ให้ ให้น้องวัวกินนะคะ อากาศร้อนมากค่ะ ช่วงนี้ โอเค ถึงสาม กระบวยเลยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องวัวกันเลยนะคะ มาค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะตักนะคะ แบ่ง ใส่กะละมังนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อกะละมังมาเพิ่มนะคะ เพราะว่ากะละมังใบเล็กมันไม่มีนะคะ มีแต่กะละมังใบใหญ่ๆเนาะ เราก็จะตักแบ่งนะคะ ให้กะละมังละถ้วย อันนี้รำนี้แพมผสม เป็นอาหารเสริมให้วัวด้วยนะคะ เป็นธาตุอาหารเสริมเนาะที่ อ่า วัว อ่า จำเป็นนะคะ ต้องกินนะคะ แพมก็จะให้ ทุก ทุกเย็นเลยนะคะ สำหรับรำแล้วก็อาหารเสริม ของวัวเล็กนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปให้กันเลยจ้า เดี๋ยวเราให้วัวตัวใหญ่ก่อนนะคะ อ่ะลูก ให้กินหญ้าด้วยนะคะ ตอน อ่า เช้าๆก็ปล่อยเดินเล่นนะคะ ตัวนี้ อันนี้ของตัวเล็กนะคะ มานี่เร็ว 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 อันนี้ของตัวกลาง หนักมาก หนัก หนักกะละมังนะคะ นี่ กินดีๆกินดีๆ แซ่บบอ อุ้ย <laughs> ตัดแล้วเนาะ กินดีๆกินดีๆ ในบรรดาวัวนะคะก็จะมีตัวเล็กนะคะที่กินแบบมีมารยาทที่สุด น้องจะค่อยๆเล็มนะคะค่อยๆเล็มค่อยๆกินนะคะส่วนตัวอื่นก็แบบ ปูดปูดปาดปาด ควันขโมงโฉงเฉง กินดีๆค่ะกินดีๆ อ่ะอย่าแย่งกันไหม ไปเลยไปเลยกินตรงนี้นะ มานี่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  อืมง่ายมาก ย้ายแล้วนะคะ แย่งกันแย่งกัน นางกินแบบมีมารยาทมาก